สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันอีกแล้วค่ะรอบที่สองของป่านี้ค่ะทุกคนเราก็ยังลุยกันต่อนะคะ เก็บไปกันต่อเรื่อยๆนะคะ ช่วงที่รอสามีเดินเอาเห็ดไปไว้ที่รถเราก็กลับขึ้นมาอีกรอบสองนะคะ ลุยไปกับต้อไปเพลินๆก่อนจ้า ค่ะลุยกันวันนี้จ้า เก็บเห็ด งามๆเด้อพี่น้องเอ้ยหลายคัก อลังการคุณ เต็มไปเบิดบ่มี อืมพระเอกอยู่ตรงนู้น เร็วๆ ต้องเก็บใส่ถังคือเก่าละพี่น้อง ตาบ่ไหวบ่มีแนวหนึ่งกอขากล้องจ้ะ นี่ ถังของเรานี่ดีที่สุด
Jag sa det var väldigt mycket trattkantareller här.
เออ nu de börjar växa den riktigt den vecka den vecka riktigt uh, alla komma men de ska sluta köpa nu Men ingen någon plocka till dem.
Nej, inte med det priset de betalar.
ไม่ได้แอพีสมเฟอร์ลูก็แทตตี้แฟมก็อิงเงินนนพอกกะติลัก
Nej, jag sa ju det med priset de har så är det inte många som vill plocka.
อืม นี่โอ้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาเงยงวยยังงวย Mycket bra de inte plocka det blir bara kvar till mig. <laughs> För förut förutการในอ่าลานเข้ามาพอกาเดโยวิเกโยบินฮิตาสวาม
Mm. Mm.
Hitta svårt. Nästa år Thailand kan inte komma ni oj. Mycket jobbigtเลย โอ mycket kvar till mig. <laughs> Eller hur?
Så är det ju.
Men man kan göra besök om uh, kusin släkting. Om komma ett år vi stannar i Thailand fem år till och sen kan komma igen.
Mm.
Som jag vet นะ คุยกันกับสามีจ้าเพิ่นเว้าว่า เห็ดราคานี่มันบ่มีไผเก็บขายดอกค่ะเพิ่นว่า ตะกี้ก็สามสิบห้าอยู่ที่เท่าสามสิบห้าก็บ่มีคนเก็บขายดอกมันถูกเพิ่นว่าเนาะค่ะ ต่อเลยว่า สามสิบห้าก็เงินอยู่เด้อก็เลยว่าสิหามันก็ได้อุ้ย ก็ได้อยู่ก็เลยว่าสิ ดีคือกันล่ะบ่มีคนเก็บ ต่อสิได้เก็บของต่อนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นบ่เก็บเองแหม เพิ่นบ่ชอบเก็บเห็ดประเทศเนี่ยคนประเทศนี้จ้ะเพิ่นบ่มักเก็บเห็ด เบิ่งจะมันอยู่ใต้หญ้านี่ เพิ่นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะพี่น้อง ประเทศนี้เพิ่นเป็นเศรษฐกิจพอเพียง หาแค่อยู่แค่กิน สมัยก่อนต้อเว้ากับสามีต้อนะจ๊ะต้อบอกว่า คนเฮามันต้องคิดไปนำคิดอนาคตว่า หาเพื่ออนาคตเพิ่นบอกว่าโอ้ยว่า สมัยก่อนนะจ๊ะพูดเรื่องสมัยก่อนเพิ่นว่า คิดแค่วันนี้จบแค่วันนี้เพิ่นว่าเนาะจะไปคิดทำไมยาวไกลให้เหนื่อยให้ปวดหัวพะนะเพิ่นว่าหั่นนะ มันบ่แม่นซะแล้วพี่น้อง คัน คันเฮาสิคิดแค่วันนี้เอาไปแค่วันนี้เราก็ไม่มีอนาคตต้อสอนเพิ่น สอนจนแบบเข้าเส้นเลือดพุ่นละจ้ะ ต้อก็เลยฮู้ว่าคนคนฝรั่งน่ะ เขาก็คิดแค่วันนี้ไปแค่วันนี้แหละค่ะบางคนนะคะบางคนเน้นบางคนนะคะคือไม่ใช่ทุกคนจ้ะ ดูค่ะทุกคนจ๋า อลังการงานช้างอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องเอากล้องเกี่ยวกับปากไก่ <laughs> ปากถังเนาะค่ะ ก็เลย อาจจะไม่เห็นมุมสวยแต่ก็เห็นดอกใหญ่อยู่เนาะจ้ะ เห็นดอกใหญ่ๆง่ายดีสำหรับตัวค่ะ คันใส่ตะกร้ามัน มันบ่ค่อยได้ เห็นที่แต่ว่ามันเห็นปะมุมนี้มันบ่เห็นขาเห็ดเนาะจ้ะ ตัวก็สิเห็ดเป็นเห็นขาเห็ดเป็นบางมุมเนาะค่ะทุกคน มาลองดูนี่ค่ะถ้ามุมนี้สิสวยค่ะคันเอาตั้งเอาขากล้องตั้งกับ กับพื้นมันสิสวยนะคะก็สิเห็ดหลายๆมุมให้ทุกคนได้ดูเนาะค่ะถ้ามัน พื้นสวยๆอย่างนี้ก็โอเค สามีก็เก็บอยู่ข้างๆนี่ละจ้า Nästa gångก็ plocka och torka เนาะมินมานเนาะ Jag plockar torka och vi tar luft lite grann. Jag går vill åka resa ocksåนะ och titta skogen om vi har tid. När de slutar äh, plocka köpa svamp vi har tid och resa titta skogen lite grann.
ให้ดูกอเห็ดงามๆ ดูกอเห็ดสวยๆ
De kör biltävling på travarna.
โอ้โหอีดอกเหรอ อืม
Var det nationell tävling?
มาทอเนสกอดิดอะไร
Ja.
อือฮะ เป็นกอค่ะ พอตาอมนาโทเนียนฮันลิงอ่ะ <laughs> นี่นะคะพี่น้อง เอาไปทางนี้ค่ะ ไว้ให้สามีตัวเก็บอยู่หันก่อน ตัวพาทุกคนมาดูนี่ <laughs> โอ้ my god เดี๋ยวค่ะทุกคนค่ะ พาทุกคนมาดูตรงนี้ก่อน นี่จ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ มาค่ะ เก็บมุมนี้น้ำต่อก็นอกจ้ามานี่จ้า
Nej. Ja.
เห็นบ่เห็นเมียบ่เห็นเมียเป่าปากปิดปิด เอาเห็ดไปขายนำคนจ้า มื้อนี้ ไอเห็ดอัน เห็ดเหลืองนี่มันโลละแพงเนาะค่ะ โลละแปดสิบ โลละแปดสิบโครนนะคะเราสิหาเก็บเห็ดเหลืองนำเนาะค่ะมื้อนี้จ้ะ เพราะว่าเพื่อสิเอาไปขายทางร้านเนาะจ้ะ ร้านที่มารับซื้ออยู่บ้านเพิ่นบ่เอาแล้วนะคะเพราะว่า เพิ่นบ่ได้เอาเห็ดเหลืองเพิ่นเอาแต่เห็ดทัดแต่ว่าต่อสิเอาเห็ดเหลืองไปขายทางร้านใหญ่อยู่เนาะจ้ะมื้อนี้ ก็เต็มถังอีกแล้วล่ะจ้ะพี่น้องต่อสิได้เอาไปไว้ข้างทางอีกก่อนเนาะจ้ะ บางหนึ่งก็ไปไว้ในข้างทางแล้วถุงหนึ่ง กับเอาให้สามี เอาไปไว้ในรถน้ำ เฮ้ มิเก้ทัดมิเก้คันตาแลนเหรอ พ่อก้าเลยพ่อก้าทัดคันคันตาแลนพ่อก้าอกโซ สามีก็ว่าเก็บเอาเห็ดเหลืองนำบ่เก็บเอาสำหรับเอาไปขาย เห็ดทัดราคาถูกก็ต้องเอาเก็บเอาเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองมันเป็นราคา คันได้เห็ดเหลืองหลายก็แห่งดีละจ้ะ ว่ากิโลละแปดสิบโครน ตอนนี้จ้ะ เห็ดทัดเพิ่นลงเหลือยี่สิบห้าเองจ้ะตอนนี้เพิ่นสิปิดร้านแล้วจ้ะพาจกเอาน้ำเอาน้ำเดินเดินพอแห้งแล้วมันนี่ก็ว่าจกเอาน้ำปลาบลูเบอรี่นะคะ บ้านเฮาสัวสิหาเงินได้เนาะพี่น้องเอ้ยคันเพิ่นไปขายตลาดนัดกะ สัวสิได้เงินสมัยตะกี้ต้ออยู่เมืองไทยนะคะ ต้อเคยขายของตลาดนัดคือกันจ้ะพี่น้อง เคยขายของตลาดนัดคือกันเอาไปขายอยู่กรุงเทพเนาะสมัยตะกี้ตลาดนัดมันเริ่มใหม่ๆต้อก็ขายเสื้อผ้าละจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยทุนหายกำไรหมด หากินยากคักนั่งสัวสิลูกค้าสิมาหาซื้อ สัวลูกค้าสิมาหาซื้อเฮานั่งเหลียวเบิ่งผู้นั้นเหลียวเบิ่งผู้นี้อยู่ ไปไปมามาทุนหายกำไรหดพี่น้อง อยู่ยากอยู่ลำบากคักค่ะคันหากินถูกทางก็ดีไปคันหากินบ่ถูกทางก็ลำบากคักอยู่เมืองไทยเฮา ก็เต็มถังหนึ่งแล้วค่ะ จริงๆเต็มแล้วเอ่อถังสองถังหนึ่งเนาะค่ะถังหนึ่งกับอีกอ่าถุงหนึ่งซ้ำสองถังแล้วค่ะ เต็มสองถังแล้วตอนแรกต่อกับบ่ได้อ่าให้เบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นถังที่สองนะคะ ก็คลิปนี้ต่อกับไว้ส่ำนี้ก็เนาะจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะต่อสิเอาเห็ดไปไว้ข้างทางกับถุงนั่นอีกก็เนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าบ่ได้อยู่ไกลจากจากถนนเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ